ช่วยอธิบายเรื่องการเกิดของมนุษย์ให้ฟังทีครับเรื่องการเกิดมนุษย์ที่ว่ายาก แล้วแต่ทำไมคนเราเมื่อเกิดแล้วทำไมถึงต้องก่อกรรมชั่วมากกว่ากรรมดีเอ้าถามตัวเองสิ ถามตัวเราเองว่าทำไมเราก่อกรรมชั่วมากกว่ากรรมดีถามตัวเองสิก็ตัวเองเป็นคนทำจะถามใครอ่ะ ใช่หรือเปล่าเราเลือกได้แต่เราทำไหมล่ะไม่ จริงไหมเขาบอกว่าห้ามโกหกแต่เวลาเจอสถานการณ์ที่ต้องโกหกเพื่อเอาตัวรอดโกหกไหมโกหกอ้าวถามตัวเองสิโทษใครล่ะ ใช่หรือเปล่าก็รู้อยู่แก่อกแก่ใจว่าอะไรทำดูอะไรได้ไม่ได้อะไรดีไม่ดีรู้หมดแต่ทำไหมทำ ห้ามฆ่าสัตว์แต่เวลายุงกัดตบไหมตบอ้าวก็ถามตัวเองสิว่าทำไมตัวเองทำไปถามใครเขาละมันถามใครไม่ได้นอกจากตัวเองอ่ะจะให้อาจารย์อธิบายยังไงในเมื่อทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากเหตุจากจากปัจจัยจากตัณหาคือความอยากของเรา มันจะไปหาเหตุมาจากไหนล่ะ มันอยู่ตรงหน้ามันอยู่ตรงปัจจุบันนั่นน่ะพิจารณาดูตามความเป็นจริงอ่ะว่าเวลาเราทำไม่ดีสักอย่างหนึ่งอ่ะมันเกิดเพราะอะไรในการทำไม่ดีเคยย้อนกลับไปนั่งพิจารณาดูมันไหมเรื่องหนึ่งที่เราเคยโกหกผ่านมามันโกหกได้เพราะมันมีเหตุมีปัจจัยในการโกหกแล้วเราเลือกที่จะไม่โกหกได้ไหมได้เอาแต่ทำไมไม่ทำอ่ะ เพราะอะไรมันไม่ละอายไงมันไม่มีฮิริโอตัปปะมันไม่ละอายชั่วกลัวบาปมันยังเห็นโทษไม่มากพอ มันจึงลงมือกระทำในสิ่งนั้นคิดว่าจะไม่ส่งผลอะไรมากมาย เรียกว่าไม่เห็นโทษไง สัตว์มีวิญญาณไหมครับ ถ้าฆ่าเขาเป็นบาปไหมมีสิ องคุลิมานฆ่าคนเก้าร้อยกว่าได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วบาปที่เขาฆ่าคนยังต้องชดใช้ไหม เราต้องรู้หลักในการชดใช้กรรมก่อน รับผลจากการกระทำใช้คำนี้ รับผลจากการกระทำนั้นใช่ไหมเราต้องรู้จักในการรับผลก่อนกฎในการรับผลคืออะไร เกิดปรากฏ เมื่อมีการเกิดเนี่ย ยะจะสามารถรับผลจากการกระทำได้ คำถามคือองคุลิมานบรรลุเป็นพระอรหันต์ หลักเกณฑ์ของพระอรหันต์คืออะไร เกิดไม่ปรากฏ อ่ะ คำตอบคืออะไรอ่ะองคุลิมานต้องรับผลจากการกระทำไหม ทุกวันเนี่ยเรารับผลจากวิบากได้เพราะอะไรเพราะเราเกิดถ้าไม่เกิดล่ะจะมีอะไรมารับผลได้ไหม ไม่มี อืมนั่นนะคำตอบ คนเป็นหนี้ห้ามบวชบวชได้เจ้าหนี้ต้องยกหนี้ให้ถึงจะบวชได้ถูกต้อง ก็ต้องก็ต้องแจ้งก็ต้องแก้ไปตามเหตุตามปัจจัยอ่ะอย่างสมมติว่า เขาถามเรื่องหนี้จะตอบยังไงอ่ะเป็นหนี้ไหมอย่างเงี้ยเป็นคนมีหนี้ไหม เอ่อมีครับถ้าตอบมีครับก็ไม่ให้บวชอ่ะ ไม่มีครับอ่าก็ทำปานาเอทำการพูดโกหก พูดจามดเท็จตั้งแต่ยังไม่บวชเลยนะยังไม่เริ่มเลยก็โกหกซะละ อย่างเงี้ย อืม เพราะนั้นต้องให้เจ้าหนี้ยกให้หรือให้จัดการกันไปตามกฎระเบียบของกฎหมาย เออแล้วเจ้าหนี้ก็คือยกให้ทั้งหมดอย่างเงี้ยนั่นคือจบไปแล้ว ถือกันจบกันในทางสมมุติในทางโลกมันก็จบไปหมดก็คือไม่มีใครมาตามทวง เออให้เกิดความเสื่อมเสียเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจกันอีกต่อไปก็จบไป หนูเลี้ยงดูพ่อแม่จนนาทีสุดท้ายแต่พอท่านเสียหนูไม่เคยทำบุญให้ท่านเลยเพราะคิดว่าไม่มีประโยชน์คิดถูกไหมครับไม่ถูกจ้าพระพุทธเจ้าสอนให้เราทำบุญอุทิศ การอุทิศบุญนั้นให้กับญาติสาโลหิตที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเราก็ได้ผลจากการให้ทานนั้น ได้อานิสงส์จากการให้ทานนั้น ส่วนพ่อแม่ถ้าไปเกิดในฐานะที่สมควรแก่การได้รับคือไปเกิดเป็นเปรตเขาย่อมได้รับบุญกุศลนั้นด้วย เออ อุทิศไปเลยทำไปเลยอุทิศให้เขาได้ถ้าเขาไปเกิดเป็นเปรตเขาก็ได้ถ้าเขาไม่ได้ไปเกิดเป็นเปรตญาติสาโลหิตลำดับอื่นๆต่อไปของเราที่ไปเกิดเป็นเปรตก็จะเป็นผู้รับเองจะเป็นผู้ได้รับผลจากการกระทำนั้น ผลจากการอุทิศนั้น ผมจับปลาได้แล้วอีกคน มันเห็นมันบอกว่าจะเอาไปกินผมก็ให้ผมบาปไหม บาปนะอืมเพราะเขาเขาพูดแล้วไงว่าเอาไปกิน เออเราก็มีส่วนด้วยไงก็เหมือนคนเลี้ยงปลาเพื่อขายอ่ะเขาก็รู้อยู่แล้วว่าขายเพื่อเอาไปกิน คนเลี้ยงอาชีวิตนั้นเพื่อนำไปสู่ปาณาติบาตก็รับวิบากด้วย คดีหนุ่มสิบแปดสังหารสาวอันนี้มีเหตุปัจจัยไหมครับ มันก็ต้องมีเหตุปัจจัยอยู่แล้วมันจะไม่มีเหตุปัจจัยได้ไงก็ต้องถามแรงจูงใจมาสิมันทำเพราะอะไร ก็นั่นแหละเหตุปัจจัยของการตายของบุคคลนั้น และอีกอย่างหนึ่งเวลาในอดีตที่ผ่านมาอย่างเงี้ยมันยากไงเออ อาจารย์พูดเสียงดังเดือดร้อนชาวบ้านจะบาปไหมไม่บาปจ้าเดือดร้อนใครล่ะเสียงดังมันเดือดร้อนใครล่ะ เออชาวบ้านอาจารย์ไม่เห็นมีใครมาร้องเรียนอาจารย์เลยว่าอาจารย์พูดเสียงดังเกินไปเกินระดับเดซิเบลที่กฎหมายกำหนดก็ไม่เห็นมีใครมาร้องเรียนอาจารย์เรามาร้องเรียนอาจารย์สิ บ้านเราอยู่ตรงไหนเราอยู่ข้างบ้านอาจารย์เมื่อเราจะอยู่ข้างบ้านอาจารย์ก็ร้องเรียนอาจารย์ได้เดี๋ยวจะเบาให้ แต่นี้เราไม่ได้อยู่ข้างบ้านอาจารย์แต่สารแนมาหาว่าอาจารย์พูดเสียงดังเบียดเบียนเดือดร้อน ก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับอาจารย์สิบ้านอยู่ไหนล่ะบ้านอยู่ห้วยขวางแล้วบ้านอาจารย์อยู่ไหนอยู่หนองจอกจะมากล่าวหาว่าอาจารย์เสียงดังรบกวน เออแล้วเราเข้ามาฟังอาจารย์บอกเนี่ยก็ผมเข้ามาฟังอาจารย์อาจารย์พูดเสียงดังเกินไปในไลฟ์สด แล้วฟังทำไมล่ะเข้ามาทำไมไม่เข้ามามันก็ได้ยินไหมล่ะ ไม่ได้เข้ามาฟังไลฟ์สดมันก็ไม่ได้ยินไง แล้วสารแหนเข้ามาทำไมอ่ะเอาสารแหนเองจะโทษใครอ่ะใช่หรือเปล่าเออ พาตัวเองเข้ามาแท้ๆกลับมาเที่ยวบอกชาวบ้านเขาว่าพูดเสียงดัง